เมื่อสายลมปลายฝนต้นหนาวพัดมา เสียงระฆังในวัดดังแผ่วๆ เตือนให้ระลึกว่า ฤดูกาลแห่งกฐินได้เวียนมาถึงอีกครั้ง ผ้ากฐินหนึ่งผืนมิใช่เพียงผ้าสีเหลืองที่พาดบนพานทอง แต่มันคือสัญลักษณ์ของศรัทธา และสะพานบุญที่เชื่อมโลกของคนเข้ากับหนทางแห่งธรรม แล้วสะพานบุญแห่งกาลทานนี้ จะส่งผลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรบ้าง คำว่ากฐิน แปลว่า ไม้สะดึง เครื่องมือที่ใช้ขึงผ้าเวลาตัดเย็บจีวรในอดีต หลังออกพรรษา พระสงฆ์ผู้จำพรรษาครบสามเดือน จะร่วมกันเย็บจีวรใหม่ โดยผ้าที่คฤหัสถ์ถวาย ถือเป็นบุญใหญ่ที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้เพียง ปีละครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นกฐินจึงเป็นบุญที่มีเวลาจำกัด เกิดได้เมื่อมีองค์ประกอบครบ ทั้งพระวัดนั้นจำพรรษาครบสามเดือน และคฤหัสถ์ตั้งใจถวายภายในกำหนดการ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ อานิสงส์แห่งกฐินทานจึงถูกยกย่องว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ มหาศาล และส่งผลให้ผู้ร่วมบุญได้รับพรวิเศษ กฐินทานจึงมิใช่บุญทั่วไป เพราะบุญนี้มีผลใหญ่กว่าการถวายผ้าใด ๆ ในโลก ผู้ถวายจะได้รับอานิสงส์สิบประการ มีทั้งความสุข ความเจริญ อายุยืน ลาภมาก หน้าที่การงานก้าวหน้า มีผู้คนสนับสนุน ที่สำคัญ บุญนี้เป็นอัตตทาน คือบุญที่ไม่จำกัดเฉพาะผู้ถวาย แต่แผ่ไปยังผู้ร่วมแรงร่วมใจทั้งหมด แม้เพียงถือพาน ถือดอกไม้ หรือเอ่ยคำว่าอนุโมทนา ก็ได้อานิสงส์ร่วมกัน ว่ากันว่า ในอดีตกาลมีข้าบดีผู้หนึ่ง ตั้งใจถวายผ้ากฐิน แม้ทางไกล ต้องข้ามน้ำ ข้ามเขา ก็ยังไม่ย่อท้อ เมื่อถวายสำเร็จทันเวลา เทวดาในสวรรค์ยังโปรยดอกไม้จากฟากฟ้า เพราะอนุโมทนาในศรัทธานั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดถวายกฐินด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมเป็นเหตุให้มีผู้อุปถัมภ์ในทุกภพชาติ ประหนึ่งน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นศรัทธาให้ผลตลอดกาล การถวายกฐินนั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป สิ่งสำคัญอยู่ที่เจตนาและศรัทธา ให้ตั้งใจด้วยใจสงบ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ และกล่าวคำถวายด้วยความปลื้มปีติ แม้เราจะมีเพียงแรงใจ แต่เมื่อถวายด้วยศรัทธาจริง ผลบุญก็จะยิ่งใหญ่กว่าทองคำพันชั่ง เพราะบุญนี้ไม่ชั่งด้วยทรัพย์ หากชั่งด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์ในใจ ขออานิสงส์แห่งกฐินทาน จงเป็นดั่งแสงทองที่ส่องนำชีวิตของทุกผู้ฟัง ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง ให้ชีวิตเจริญด้วยปัญญา ความสงบ และเมตตา และเมื่อได้ฟังเรื่องนี้ ขอให้เกิดแรงบันดาลใจแห่งบุญ เพราะบุญมิใช่สิ่งที่ซื้อหา แต่เป็นสิ่งที่สร้างได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์